มาถึงประวัติฝ่ายแดงกันต่อนะครับนักชกในดวงใจของเขาก็ยอดมวยในรุ่นใหญ่แล้วครับเจ้าเพชรมรกตวสังประภัยครับรุ่นพี่ที่อุบลเหมือนกันครับยอดมวยของอุบลด้วยกันแล้วครับ เก้าสิบครั้งชนะแปดสิบแล้วก็แพ้สิบครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับนายเกียรติบัณฑิตพื้นบนยี่สิบเอ็ดปีจากสุรินทร์โอ้ดีกรีนี่แชมป์เพียบเลยครับ แชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของ True for You แชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ไอ บี เอฟ มวยไทยแล้วก็แชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของ True for You ครับ นี่ครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับพี่ป๊อปพลรัตน์รอดรักษาครับพระเอกรักมวยพระเอกตลอดกาลของวงการมวยครับแล้วก็มีคุณเอนะครับเสี่ยเออกิจเกษมให้การสนับสนุน ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมราชภัฏสุรินทร์ครับนักชกในดวงใจนี่ก็ยอดมวยเลยครับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งครับชนะหนึ่งร้อยห้าครั้งแล้วก็แพ้ยี่สิบครั้งครับ
เดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับวันนี้ได้ดูถ่ายทอดทาง True for You อย่างน้อยที่สุดห้าคู่แน่นอนนะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับห้ามพลาดเลยครับยี่สิบห้าพฤษภาคมเรามีนัดกันที่สนามมวยราชดำเนินนะครับ ศึกเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทเรานะครับชายล่าพอหลักบุญครับแชมเปี้ยนในรุ่นเฟเธอร์เวทสองเส้นนะครับช่อง True for You แล้วก็สนามมวยราชดำเนินครับเจอกับโยทิน เอฟ เอ Group เลยนะครับนี่แชมป์โลกของ อาร์ ดับเบิลยู เอส ด้วยนะครับใครคือเบอร์หนึ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทของยุทธภพต้องติดตามเลยนะครับแล้วก็ยังมีสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเจอกับชยกรพอหลักบุญกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเจอกับดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีนครับตาต้าพอหลักบุญเปิดหัวเจอกับโล่เงินกลวยในเมืองยิมพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับไปเจอกันที่วิกแอร์ราชดำเนินครับศึกเพชรยินดีนัดใหญ่ครับ
นี่แหละครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับในอดีตนี่ที่ผ่านมานะครับมีทั้งสามกออย่างนี้ฉมวกเพชรนี่ยอดมวยเลยอ่ะ แล้วก็เธอเกียรติจะมีเชอรี่สวานิชบุหลายสอธินิกุลจิติเมืองขอนแก่นสมิงหนุ่มนะครับสิทธิบุญธรรม แล้วก็ศักดิ์มงคลสิทธิชูโชคเหนือธรณีทองราชาจงสนานลูกคลองบางแก้วแล้วก็ยอดมวยคนก็คือแสนชัยสอคิงสตาร์ มาดูนะครับฝ่ายแดงวันนี้นะครับพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับ ในสามไฟหลังของพีระพัฒน์นะครับรายนี้ก็ชนะนพเดชชนะหารและชนะเพชรน้ำหนึ่งเพชรไทยแลนด์สามไฟหลังชนะเพชรเมืองสวงสองทีแล้วก็มาชนะเพชรสีทองด้วยนะครับคู่เอกวันนี้นะครับของมวยมันสนั่นเมือง คู่นี้สู้กันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ ยังดูดีกันอยู่เลยนะครับปลายยกหนึ่งแล้วอ่ะ เอาขยับมาขยับมาต้องดูเชิงก่อน เข้าใกล้นิดหมดยกที่หนึ่ง
แอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ต้องขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์นะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ภาคที่สี่ครับจะจบลงแบบไหนครับ พีระพัฒน์ชนะไว้สองเพชรไทยแลนด์ชนะไว้หนึ่งครับกี่ครั้งก็สนุกเร้าใจครับเสียงแตกแน่นอนครับแฟนมวยบนล็อกตอนนี้นี่เลือกเชียร์ไม่ถูกครับมีทั้งชอบแดงและก็ชอบน้ำเงินครับแฟนมวยที่สนามมวยนานาชาติรังสิตครับน้าหมิง
เอาไฟแดงนะครับพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์เอา พีระพัฒน์นี่สั้นกว่านิดนึง หันหน้ามานะครับ เพชรไทยแลนด์ซ้ายเอาหันหลังนะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ฝ่ายแดงพีระพัฒน์ นี่เลยครับทุกวันอังคารมวยมันสนั่นเอาขวาไป พีระพัฒน์นะครับ ชูชีพเตรียโภคาสมพรแก้วรัศมีโชติอุทัยด้วยเอาอุทัยทัพอาสาลุ้นด้วย นี่แหละครับเผลอๆก็มีมามอบพวงมาลัยด้วยนะครับแล้วก็มาอาชีพด้วยที่นี่นะครับเอาได้ดำเนินก็ไปด้วยเอามาจับขาอืมยางยาง นี่แหละครับคู่มวยนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชออกมาให้แฟนได้ลุ้นกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่เอกนะครับเอาแฟนได้เอาขวาไปสวย
อ่านี่ครับแหมระดับแชมป์ชนแชมป์เลยครับคู่เอกของเรา ภาคที่สี่ภาคที่สี่ตอนนี้สามภาคที่ผ่านมาไฟแดงนำอยู่ สองหนึ่ง ครับเดี๋ยวดูครับ น้ำเงินไล่ขึ้นมาโอ้โห กาต่อยนะครับพีระพัฒน์แต่ว่าโดนสวนด้วยแข้งมาเลยครับขยับขยับขยับนี่โอ้โห
อาวุธมวยเยอะนะครับเพชรไทยแลนด์เดินได้ถอยเป็นครับพีระพัฒน์นี่ก็หลากหลายครับ คู่นี้โคจรมาได้ต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาเลยครับ ใครจะรักษาผลงานความสดนี่ต่อเนื่องครับ หลังๆผลงานยอดเยี่ยมนะทั้งคู่ไม่ไม่ค่อยแพ้ใครครับมาซ้ายเตะไปก็เตะคืนมาเลยครับ ทั้งคู่นี้ดีกรีนี่ก็ระดับอดีตแชมเปี้ยนช่อง True for You เลยนะครับ
อ้าวไฟแดงนะครับพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์ แม่รูปร่างของเพชรไทยแลนด์จะสูงกว่านิดเดียวซ้ายไปติดเอาพีระพัฒน์ ขวาเจอขวานะครับ เอาเอาฮุกซ้ายมาพีระพัฒน์ แม่คู่นี้จัดมองเหม็งมากเลยอะนะจอดจัดดีเลยนะครับต้องยกให้เสียโบ๊ทเลยนะครับคู่นี้แฟนลุ้นนะครับ ดูไม่ออกบอกเอาขวาสวยของพีระพัฒน์ เพชรไทยแลนด์แม่ใจเย็นกว่าย่องมาย่องมาปลายยกแล้วนะครับปลายยกสองทีทีหนึ่งเพชรไทยแลนด์พีระพัฒน์มาขยับไปนิดนึง พีระพัฒน์แดงนะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ โอ้ซ้ายมายกมาบางได้นะครับพีระพัฒน์ ขยับมาอีกเพชรไทยแลนด์ ไม่รู้ว่าพลาดไม่ได้ดูเลยครับคู่นี้เอาขยับขยับปลายยกแล้วนะครับเอา มา จดจดจอจอจดจดจอจอนะครับเอาถีไปทีนึงพีระพัฒน์ฮุกซ้ายตัดลำตัวเอาเอาขวามาหมดยกเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์แล้วก็รางวัลจากคุณจิ้นเจเจนะครับเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางนี่อย่างละ สามหมื่น บาทครับโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นดูแลบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการภาคที่สี่ครับพีระพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับลูกศิษย์ของพี่อึงนะครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรไทยแลนด์อกิจเกษมครับหรือยอดมวยพลรัตน์อ้าวซ้ายหน้าไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับยืนกันใกล้ๆกลางเวทีครับแต่ว่ากาดทั้งคู่นี่อยู่ในจุดที่ดีครับเพราะว่าแหมอาวุธลับเยอะทั้งคู่ครับน้าหมิง
เอานี่แหละครับฝ่ายแดงพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์ พีระพัฒน์มา สั้นกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ารัดกุมสั้นกว่าไม่เยอะนะมองไม่เห็นนะเอาขวามาขวาโต้ พีระพัฒน์แดงนะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์เริ่มโยกมาแล้ว ยกนี้ยกสามแล้วนะครับ เสี่ยโบ๊ทนี่มองคู่มวยแล้วไม่ต้องห่วงแฟนชอบชื่นจะชื่นชอบตลอดเอาแตะเอาเตะไปเตะโต้เอาทีไปเอาขวาเอามาขวามา เพชรไทยแลนด์นะครับน้ำเงินฝ่ายแดงพีระพัฒน์ เพชรไทยแลนด์เริ่มย่องย่องมาเอ้าพีระพัฒน์ถีไปทีนึง มาอาวุธรอบตัวนะครับจัดเลยนะครับพีระพัฒน์ เพชรไทยแลนด์ขยับมาอีกสูงกว่านิดหน่อยสูเอ้าซ้ายคืนไป คนละดอกคนละดอก ลำหนักลำลำหักเอาถีไปทีพีระพัฒน์ เอ้ามาแกถีบหน้าขานะครับเพชรไทยแลนด์เอาขวายังติดอยู่ยังไม่ชัดเจนเอาจับจับคืนไป โต้เอาซ้ายสวยฮุกมาเตะเอาเอาขวาไป
โอ้โหดูครับ <laughs> โอ้โหคู่ขี้สูสีดีเหลือเกินครับคู่เอก นี่ครับขยับขวาไปติดครับอืมนี่ครับคืนมา เจ้าเพชรไทยแลนด์อ่าพีรพัฒน์พีรพัฒน์ยังไงครับอือหือ กรรมการธงชัยอืมโอ้ยสองแข้งสองแข้งโอ้ยคืนสวยครับ
ไม่มีใครยอมใครเลยครับพีระพัฒน์เตะไปเพชรไทยแลนด์ก็เตะคืนครับ การซ้อมนี่ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ เดินชนตอนนี้สวมอาชีพเก่าแล้วนะครับเพชรไทยแลนด์ครับสมัยก่อนหน้าบ้านแขวนได้รับจ้างตีเข่าตอนนี้ขึ้นคอยัดเข้าไปครับมา โดนเข่าแล้วทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับ
เอาฝ่ายแดงพีระพัฒน์นะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์นายแล้วนายแล้วย่องมาแล้วย่องมาแล้วน้ำเงินนะครับเพชรไทยแลนด์ขยับย่องมาเรื่อยย่องมาย่องมาพีระพัฒน์ เอาขวาไป มาโอ้ต่อยสมศักดิ์ศรีเลยนะครับเอ้าขวาติดอีกเพชรไทยแลนด์พีระพัฒน์แกอาวุธแกหลากนะถีบหน้าขาไว้ก่อนปลายยกเลยครับเอ้าขวางไว้ขวางไว้เอ้าพลิกโอ้โห ลูกนี้ปรมาจารย์จริงๆนะครับพีระพัฒน์โอ้หมดยกที่สาม
ต้องขอบคุณนะครับกับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เอกยกที่สี่ภาคที่สี่ครับพีระพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ากับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับยังน่าสนใจครับว่าภาคนี้จะจบลงแบบไหนอ่าเพชรไทยแลนด์พยายามจะติดตัวครับมุดเข้ามาตีอ่าพีระพัฒน์โดนในแล้วโต้ไหมอ่าโต้มาครับในโอ้ยัดเข้าไปครับพีระพัฒน์พยายามจะกดแขนไว้ในล้วนๆครับ
โอ้โหต่อยนี่มันต้องอย่างนี้นี่เลยครับ ทูพยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองมันต้องอย่างนี้นี่เสียโบ๊ทณัฐเดชนี่คู่มวยเอ้าลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลยพีระพัฒน์เอาเด้อเอามาเพชรไทยแลนด์เอาเตะมาพีระพัฒน์เอาเพชรไทยแลนด์ดับเครื่องชนแล้วนะครับเพชรไทยแลนด์เอาล็อกไว้ตีไป เอาตีมาเอาโหนายเพชรไทยแลนด์เอาพีระพัฒน์รอหวีเอาเสียบดอกนี้เอาเทกระจาดเลยนะครับโอ้โหพีระพัฒน์
โอ้โหดูครับมาไม่สนแล้วครับเพชรไทยแลนด์เครื่องติดเดินเบียดติดเข้าไปพีระพัฒน์ <laughs> มาไม่ให้ตีง่ายๆไม่ให้ตีง่ายๆดูดูดู <laughs> กรรมการธงชัยแกบอกติดเชือกติดเชือกแกะแยกออกมาก่อน
นี่แหละครับเป็นเหตุผลครับที่ทำไมภาคที่สี่ถึงเกิดขึ้นครับคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองเพราะมันซัดกันแบบนี้สามภาคอ้าวหัวคออยู่ไหนหัวอยู่ไหนยัดเข้าไปเพชรไทยแลนด์อ่าพีระพัฒน์ตั้งแขนตั้งแขนดันมาอ่าไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ขึ้นคอครับโอ้โหยัดเข่ามาวงในมาใกล้เชือกใกล้เชือก
โอ้โหจัดอะไรเนี่ยฮะโอ้โหต่อย ไม่มีไม่มีเอาหูซ้ายตัดลำตัวเอาพีระพัฒน์ เพชรไทยแลนด์เสียบไปพีระพัฒน์โต้มาโอ้โหมาดิมาเขย่าเขย่าเขย่าเอาไฟแดงพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์เอา เอาบุกอีกเพชรไทยแลนด์เอาพีระพัฒน์ออกข้างนิดนึงซ้ายไปจับโต้ไป เอา ขวางแทงไปเพชรไทยแลนด์ตีไปยังไม่ถนัดกรรมการเอาเห็นอยู่ที่มุมแยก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 โอ้โหยกนี้ยกสี่นะครับต้องทำแต้มต้องทำแต้มไฟแดงพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์เอาบุก เอาฟันไปเพชรไทยแลนด์ตีมาเอาพีระพัฒน์จะตัดไม่ล้มไม่ล้มเพชรไทยแลนด์ดับเครื่องชนแล้วนะครับดับมาแทงไปซ้ายตีเข่าขวาล็อกไว้หุ้ยมาซ้ายอีกเอาพีระพัฒน์ถอยตัวมานิดนึงเพชรไทยแลนด์เทโอ้ เทพีรพัฒน์ล้มไปเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาเบียดกันแบบนี้นี่แหละครับทำไมหนุ่มโบ๊ทมาให้เจอกันพักที่สี่โอ้ยกรรมการธงชัยมาเบรกไว้นิดนึงแกะแยกออกมาครับมาขยับขยับออกมายังไงดูครับช่วงปลายยกอือหือมาพีระพัฒน์แกไปเสียลูก เมื่อกี้เม็ดเดียวครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับเอาคืนยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับ หมดยกสี่หมดยกสี่ครับพักแป๊บเดียวครับ สมีวงกลมแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ตามกันต่อเลยครับยกสุดท้ายยกเดือดครับ
อ่ะสามนาทีสุดท้ายนะครับพีระพัฒน์แหมยกสี่ไปโดนหักแล้วก็ต้องเดินยกนี้แหละครับแต่ว่าเดินแล้วจะทำได้หรือไม่ได้ครับ
เอา พีระพัฒน์แดงนะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์เอาขวาเอาขวามาเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาพีระพัฒน์นะครับ เอาโยกโยกโยกเอาโอกาสโอกาส เพชรไทยแลนด์ตั้งไว้แล้วเพชรไทยแลนด์ตั้งไว้ซ้ายไปพีระพัฒน์ต่อยพุงไปเอาขวามา เพชรไทยแลนด์อยู่ในแม่ใกล้เชือกแม่โอกาสนี่โดนได้นะเอาซ้ายไปยาวๆฮุกซ้ายแทงขวามาโอ้ ต่อยใช้ได้พีระพัฒน์นะครับเล่นเลือกเล่นเลือกเล่นเลือกเอาเพชรไทยแลนด์ติดเชือกอยู่ ติดติดพีระพัฒน์ฮุกซ้ายมาเพชรไทยแลนด์เตะซ้ายมา แม่สีหน้าแววตาพีระพัฒน์นี่เอาเรื่องซ้ายไปลูกนี้สวยแม่แต่ว่าเพชรไทยแลนด์กันอยู่กันอยู่
โอ้โหดูครับแหม สถานการณ์ตอนนี้ กองเชียร์สองฝ่ายกองเชียร์สองฝ่ายนี่ดูมาฝ่ายแดงบอกมาขออีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับมาขอทีเดียวขอชุดเดียว มาดูครับขอจังๆนิดนึงครับคุณน็อต
อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับพีระพัฒน์เดินเดินแล้วทำได้ไหมแข้งขวาไปซ้ายคืนมาครับทางด้านเพชรไทยแลนด์ก็ไม่ยอมให้กินฟรีครับถ้ากินฟรีบ่อยๆนี่เดี๋ยวเจียวจ้าวครับ
อ้าวฝ่ายแดงพี่เอาขวาสวยนะครับพีระพัฒน์ลูกนี้ได้นะอ้าว โอ้เพชรไทยแลนด์นี่ ตั้งอย่างเดียวนะครับโอ้โห แม่โอกาสของพีระพัฒน์แล้วนะครับ แม่ทำลูกนี้นี่ทีมงานบอกว่าสบายใจเอาแม่ดูเพชรไทยแลนด์ดูดิแม่ครับ นี่เลยครับแม่โอกาส มีเวลาเหลือตั้งนาทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยกรรมการดึงมาแล้วนะครับดึงมาให้ให้ โอกาสของแม่ตอนเนี้ยแฟนมวยที่ดูทางช่อง ทูฟยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองเนี่ยนะ ยังนึกอย่างเดียวเลยว่านึกในใจว่าถ้าเกิดว่าเอ้าเข้าเนี่ยโอกาสแล้วนะครับเอ้าฝ่ายแดงพีระพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับ นี่แหละครับกรรมการไม่รู้ว่าจะออกอย่างไรนะครับคู่นี้ ดูแล้วดูดีดูดีเลยทีเดียวนะครับนี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวเอาเอาปลายยกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้จะหมดยก สุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีกไม่เกิน สิบห้าวิแล้วตอนนี้นะครับอ้าวอีกนิดนึงฝ่ายแดงพีระพัฒน์นะครับ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าน้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับอกิจเกษมอ้าวต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วนะครับตีนเดียวตีนเดียวเอ้าตีนเดียวเอ้าขวาไม่ดอกหนึ่งโอ้ วิ่งเลยโอ้โหเต้นกาเลยนะครับพีระพัฒน์ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แล้วเอาหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย
โอ้
โอ้รอสักครู่เดียวนะครับรอสักครู่เดียวฝ่ายแดงพีระพัฒน์นะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ พีระพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ออกกิจเกษมนะครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีดูใบแรกก่อน ถ้ามาใบที่สองนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายไปไหน ไปไหนครับ มาที่น้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงิน เพชรไทยแลนด์นะครับอกิจเกษม ชนะคะแนนพีระพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับโอ้โห ต่อยกันแบบเบียดเลยทีเดียวครับ
โอ้โหนี่ครับแหมสุดๆเลยครับ ว่า